ฉันทำหมกหัวปลีเหลือเนี่ยมันเยอะ ฉันก็เลยไม่ย่างไม่นึ่ง ฉันอุดีกว่า อุหัวปลีจ้ะเนี่ย ทำอร่อยเหมือนกันละรสชาติก็คล้ายๆกันเนี่ยเพียงแค่ใส่ข้าวคั่วลงไปแค่นั้น ใส่ข้าวคั่ว อืม ใส่ข้าวคั่ว เนี่ยอาหารอีสาน เมนูหมดพุงหมดไส้เลยเนี่ย <laughs> แล้วก็คน ให้มันสุก พอมันไม่แห้งแล้วก็สุกแล้วก็กินได้เหมือนหมกกันแหละ แต่จะใส่ข้าวคั่วไป นั่นแหละเขาเรียกว่าอุ อุหัวปลี มันแห้งแล้วก็ ให้มันสุกอ่ะ มันก็มีน้ำนิดหน่อยแล้วก็ เนี่ยเอาฝาครอบไว้ เดี๋ยวมันก็สุกฝาครอบไว้อย่างนี้ เดี๋ยวได้กิน เดี๋ยวให้ดูอีกนะจ๊ะ แค่นี้นะ